เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับมา วันนี้ผมมาอะไรก็มาอัพพรสักหน่อยตอนนี้ก็มีคูปองแล้วนี่ ตอนนี้คือดูสภาพพรผมดิตอนนี้คือ พรแดงก็เลเวลสิบเก้าครับพรฟ้าก็สามสิบเจ็ดนะ แล้วก็จะมาอัพพรแดงกัน มาเดี๋ยวมาดูกันครับว่าตอนนี้คูปองผมมีอยู่เท่าไหร่เนี่ย สี่พัน กว่า แล้วก็โอ้ย เลเวลหนึ่งนี่คือเจ็ดร้อยเลยว่ะวันนี้ผมว่า เราน่าจะได้ไม่กี่เลเวลเองเนี่ย นี่แล้วคือมันใช้เยอะเกิน ตอนนี้จากเลเวลสิบเก้าครับมา มาดูว่าสามไม่ใช่เด็กสี่พันกว่าคูปองเนี่ย เราจะถึงเลเวลไหน นี่คือยี่สิบแล้ว นี่ ตอนนี้คือเลเวลหนึ่งนี่คือสิบสองขวดนะ แล้วก็ซื้อไป โอ้ยดูดิ เหลือ สองพัน แล้วว่ะหายโคตรไว มา นี่ตอนนี้คือยี่สิบสาม แล้วฟับ โอ้โห และคือจะไปเลเวลยี่สิบห้านี่คือสี่สิบขวดว่ะตอนนี้คือคูปองอยู่ที่หกร้อยกว่านะ และพรนี่คือยังเป็นแค่พร S เหมือนเดิมครับมา แต่ก็มาได้แค่นี้ครับตอนนี้เนี่ยตอนนี้พรแดงก็เลเวลยี่สิบสี่ครับจากที่เลเวลเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ยสิบเก้าไป แล้วก็อัพมาห้าเลเวลครับนี่ แต่ได้แค่นี้เองว่ะเราอัพมานี่คือได้แค่ห้าแต้มเองเนี่ย ดูดิแล้วคือที่เราอัพมานี่คือมันได้แค่ห้าจุดนะ แล้วก็ใส่ได้แค่นี้นะตอนนี้คือเหลือแค่สองจุดแล้ว แล้วก็ใส่อันนี้แล้วกันครับเป็นการยิงอัดเนี่ย นี่ มา บอกเลยว่าเราใส่ได้โคตรน้อยอ่ะ ตอนนี้คือผมว่าเราก็ต้องอัพอีกหน่อยนะ นี่แต่ก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็เล่นสภาพนี้ แล้วก็ค่อยๆปั้นเรื่อยๆครับนี่ตอนนี้ก็ถือว่าพอมาได้แค่นี้ก็ยังดีละ ไปแล้วก็ไปหาเซิร์ฟเล่นดีกว่าครับวันนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะเล่นเซิร์ฟไหน Shark Premium รวมทุกความบันเทิงไว้ที่นี่ที่เดียวแล้วไม่ว่าจะเป็น YouTube Premium ต่ออายุเมลเดิมได้เลย หรือว่าใครที่เป็นสายดูอนิเมะดูซีรีส์เนี่ยก็จะมี Netflix Disney รวมไปถึง iQIYI ก็ยังมีเลยครับ และก็ยังมีระบบแจ้งเตือนหมดอายุล่วงหน้าให้ด้วยครับ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงไม่มีขาดตอนแน่นอน สามารถสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยครับ จะมีแอดมินดูแลตลอดทุกอายุการใช้งานเลย สนุกทุกความบันเทิง ความบันเทิงที่คุณต้องการต้อง Shark Premium มาครับเดี๋ยวนี้ผมว่าเรามาเล่นเซิร์ฟนี้ดีกว่า วันนี้เซิร์ฟต้นเกมนี่คือมันไม่เปิดว่ะ แล้วก็แชมเปี้ยนก็คนน้อยครับวันนี้ มาลองในเซิร์ฟนี้สักหน่อยนะ นี่แต่เซิร์ฟนี้คือผมไม่ได้ลงนานมากอะ่ะ แล้วก็จะลงไปหายิงคนแล้วก็ฟาร์มของกันครับ นี่ แล้วก็มาจัดของแป๊บหนึ่ง เอาจริงนี่คือผมนึกว่ามันเอาออกแล้วนะ map นี้เนี่ย แต่ก็ยังอยู่ครับกดดูนี่คือมันก็ยังมีคนเล่นอยู่อ่ะ แล้วก็ไปหาเล่นบ้างดีกว่า เดี๋ยวมาซื้อปืนก่อนนะ นี่เดี๋ยวมาซื้อปืนนี้เลย เราใช้เป็นปืน เอ็ม เจ็ด เลยครับรอบนี้ อะไรที่มันให้นี่คือ ห้าหมื่น เองว่ะ ดูดิ กระสุนนี่คือได้แต่กระสุนธรรมดา มันก็ หนึ่งพันหกร้อย แล้วซื้อมา แล้วต้องมีของแต่งด้วยนะ นี่ แล้วก็จัดมาครับ เดี๋ยวก็มาลองเล่นดูว่า คนมันจะเยอะหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่าเนี่ย ลองดู ยังไม่เห็นฟีดคิวเลย ลองดูครับ มาแล้ว นี่ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเซิร์ฟมันละ มาดูกันครับว่า เราจะหาคนยิงได้ไหม เฮ้ย โอ้โห ดูดิ ได้เจอคนครับ แล้ววิ่งโคตรไวเลย นี่ไง นี่ แล้วคือมันลงตัวเปล่านะ แต่ก็วิ่งไวเกิน มันน่าจะกินยา ในเซิร์ฟนี้คือมันก็มีพรอยู่ครับ แต่ว่าเป็นพรของในเซิร์ฟนี้เนี่ย แล้วก็ต้องหาอัพเองนะ ไป เฮ้ย แล้วมีคนยิงครับ นี่ อันนี้ก็มีสองชื่อนะ เดี๋ยวเราก็มาเปิดกล่องนี้ก่อนดีกว่า นี่ อันนี้คือเป็น AirDrop จิ๋ว แล้วก็มาแอบแถวๆนี้ครับ เผื่อว่าจะมีคนมา นี่มันก็ เอ้ย ดูดิ นี่ไง แต่ก็ร่วงหนึ่งครับ เราได้มาแล้ว นี่เราก็ได้เป็นปืน เอ็ม โฟร์ มาว่ะ สวย แล้วก็มีเสื้อเหล็กนะ เราต้องเก็บครับปล่อยไป โอ้ย ดูดิ นี่คือมีเสียงบ้องว่ะ ไอตัวยิงนี่คือมันอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันยิงใคร มาลองหาดูครับ ตอนนี้คือหาไม่เจอว่ะ แล้วก็มาเปิดก่อนดีกว่า แล้วก็ได้เศษเหรียญมาครับ แล้วเก็บมา แต่มันก็น่าจะอยู่แถวนี้เนี่ย เพราะว่า เมื่อกี้นี่คือมันมีเสียงคลานนะ มันน่าจะแอบครับไป แล้วก็มาหามันกัน ตอนนี้คือได้เศษเหรียญมา แล้วก็จะมาโยนแถวนี้เนี่ย นี่ แล้วก็ไปล่ามันกันครับ นี่ เดี๋ยวก็ทิ้งตรงนี้เลย แล้วก็ค่อยมาเก็บใหม่นะ เฮ้ย ดูดิ อันนี้คือมันยังยิงผมมาอยู่นะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย นี่ไง เรียบร้อยครับ ตอนนี้คือมันยิงตัวเองว่ะ ต้องอย่างนี้ จะเล่นบ้องดีนัก นี่เราได้บ้องมาครับ แล้วก็มีเสื้อหาย เอาเรื่อง แล้วไม่เก็บเศษเหรียญที่ผมทิ้งเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็จะได้เศษเหรียญมาหนึ่งเหรียญ ตอนนี้มี airdrop มาครับ มันก็น่าจะตกข้างหน้าเราเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาดักรอกัน ผมว่ามันน่าจะมีคนมาแน่ว่ะ แต่มี airdrop มาแบบนี้ มาลองดูครับ ไม่รู้ว่าเป็นเมืองนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเป็นเมืองนี้คือมันก็จะตกตรงนี้เนี่ย นี่ ดูดิ มาแล้ว ตอนนี้คือมันมีชื่อมาครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนวะ ผมว่ามันน่าจะดักยิงเราแน่เลยวะ นี่ ข้างหน้าเราก็มีกล่องด้วยนะ แล้วก็มาเปิดกล่องนี้กัน กล่องนี้ก็ต้องรอครับ เฮ้ย ดูดิ นี่ไง แต่ก็ยังไม่ร่วงนะ เป็นปืนกึ่ง มา เดี๋ยวมาล่ากัน ตอนนี้ผมโดนยิงมาแล้วก็พันยาแป๊บหนึ่ง แล้วก็โยนตรงนี้เลยครับ เศษเหรียญเนี่ย นี่มา คนเดียวครับ ข้างหน้าเราตรงนี้มีกล่องด้วยเนี่ย แล้วก็กดไปนะ เฮ้ย โอ้โห แล้วคือหลังเข้า และตัวนี้คือยิงโคตรแรงเลยอะ ทีเดียวนี่คือร่วงเลย น่าจะสองสามนัดเองอะ เอาเรื่อง มาแล้ว ตอนนี้คือผมสุ่มมานะ แล้วก็ได้ปืนกึ่งครับ แล้วก็ข้างหน้าเราก็ปืนกึ่งเนี่ย แล้วไม่มีสโคปด้วย แล้วก็เข้าใกล้เลย นี่ไง ร่วงไป มาดูกันครับว่ามันจะมีสโคปไหม ซ้ำเลย ตรงนี้มันบั๊กหรือว่าอะไรเนี่ย พื้นนี่คือลอยเลย เดี๋ยวเหมือนเดิมครับ ปืนมันก็ไม่มีสโคปเนี่ย แล้วก็เล่นสภาพนี้เลย มา เดี๋ยวไปหาคนต่อนะ เฮ้ย นี่ไง โอ้โห ดูดิ สาหัสมาก มา มา โอ้โห ดูดิ ผมยิงไปโคตรเยอะอะ ไอ้พวกนี้คือมันน่าจะใส่เกราะดีอะ ของจริงว่ะ ยิงไปเยอะมากนะ แต่เราไม่มีสโคปด้วยครับ แล้วเป็นปืนเก่งด้วยเนี่ย เรายังไม่ทันนะทีละนัดเนี่ย เดี๋ยวมาครับ ตอนนี้ผมสุ่มมาเลยก็ได้เป็นปืนกลเบา แล้วก็มีเซตผสมนะ มีชุดหนัง มีเสื้อเหล็กอะไรงี้ มา ตอนนี้คือมีเศษเหรียญครับข้างหน้าเรา แล้วก็มาลากคนนี้ก่อนเลย นี่ กลเบานี่คือไม่มีสโคปด้วย ไม่รู้ว่าเจียงตายหรือเปล่า แต่คือเจอคนแล้ว ข้างหน้าเราครับ ไม่มีคนวิ่งเนี่ย มา รอยเท้านะ จังหวะนี้คือเราตามมาติดๆครับ นี่เจอตัวแล้ว แล้วก็มี airdrop ตกด้วย เดี๋ยวมาเล่นคนนี้ก่อนเลย ตอนนี้คืออยากได้ปืนน่ะ เรามีแค่กลเบา scope ก็ไม่มีเนี่ย เราสู้ยากนะ ดูดิ โอ้โห จังหวะนี้ครับ นี่ไง แล้วก็ร่วงไป อันนี้คือมันใช้ปืนกลเบาเหรอ หรือว่าปืนอะไรเนี่ย โอ้โห แล้วกลเบาจริงด้วย สภาพนี้คือไม่ต่างจากเราเลย อีกคนหนึ่งนะ เฮ้ย เราได้กลเบามาครับ แต่ไม่มี scope เหมือนเดิม แต่วันนี้คือ ต้องเสร็จเราแล้วไหม ดูดิ โดนอยู่นะ นี่ไง แล้วก็ร่วงครับ มาดูกันครับว่าจะได้ปืนมาหรือเปล่า แล้วสวย ตอนนี้คือได้ปืน เอ็ม เจ็ด มาครับ แล้วก็มีคนวิ่งอยู่ข้างหน้าเรา แต่มันเดิมว่ะ เอ็ม เจ็ด นี่คือ scope ยังไม่มีเลย แต่ก็ยังดีกว่ากลเบานะ แล้วก็มาจัดคนนี้กัน เจอแล้ว นี่เดี๋ยวว่ายิงระยะนี้เลยครับ แบบไม่มี scope เนี่ย และก็เรียบร้อยครับ ร่วงไป มาดูกันครับว่า คนนี้จะมีของดีไหม นี่ไง ได้ คิว บี แล้วก็ได้ปืน เอ็ม เจ็ด มา แล้วก็สวยครับ เอ็ม เจ็ด มันก็มีของแต่งอยู่ นี่โอเค ได้ scope มาแล้ว เป็น scope สี่นะ อันนี้ก็เก็บมา ของทองนี่คือเราก็ใส่ safe เลย มันก็มี safe ให้อยู่นะ แล้วกดใส่ไป อันนี้ก็เก็บมา นี่เก็บมาให้หมดเลยครับ แล้วก็มีกระสุนนี้ด้วย กระสุนเจาะเกราะนะ ก็สวย เราได้ชุดเกราะมา มา ตอนนี้คือผมว่าเราก็สามารถออกได้เลยนะ ตอนนี้คือดูดิ เจอเขาแล้ว โอ้โห ผมว่าสาหัสมากอะ่ะ นี่ไง ตัวเดิมเลย แต่ก็เห็นถือแค่กลเบานะ แต่ว่า มันยังไม่ใช่ตัวเหรียญครับ ตอนนี้มันก็มีเศษเหรียญอยู่ใน minimap เนี่ย ตอนนี้มันขยับอยู่นะ แล้วก็ไปตามล่าเลยครับ มา เราก็จะได้อีกเศษหนึ่ง นี่ สำหรับใครที่ไม่รู้เนี่ย เศษเหรียญมันก็สามารถไปแลกเหรียญได้นะ เราก็ต้องเก็บให้ถึงหนึ่งร้อยเศษเหรียญครับ เราก็จะได้มาหนึ่งเหรียญ นี่ ตอนนี้ยิงร่วงแล้ว แล้วก็ได้มาอีกเศษหนึ่ง ไปแสดงว่าเราได้มาสองครับในเซิร์ฟนี้เนี่ย นี่อันนี้คือ เอ เค เก็บมาครับไป ผมว่าแล้วก็ออกก่อนดีกว่านะดูดิ ตอนนี้คือได้ของมาเยอะมากอะไม่รู้ว่าอะไรบ้าง แต่เก็บมาครับเป่าเต็มแล้วเนี่ย นี่ ตอนนี้มันก็มีที่เราออกนะอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนดีกว่าตอนนี้คือกระเป๋าแดงเลย บอกกันครับว่า ถ้าเราย่อยนี่คือเราจะได้กี่อะไรนะมันก็ได้อะไรครับมา เดี๋ยวมาลองดู นี่มาแล้ว เดี๋ยวลองย่อยดูครับ แต่ก็ได้ของเต็มตัวอยู่นะแต่ว่า มันมีแต่พวกของสีฟ้าหว่า ผมว่าไม่น่าจะได้เยอะครับมันก็แพงแค่พวกของม่วงแล้วก็ ไอ้พวกของทองเนี่ย แล้วก็เก็บเข้ากล่องก่อนนะ นี่ นี่มาลองดูครับเดี๋ยวฟับ โหดูดิอันนี้คือผมได้มาสองแสนกว่าเองว่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับป่ะแล้วก็ไปใหม่ดีกว่า แต่ก็พอได้ครับ มาและรอบนี้คือผมเอาเป็นชุดนี้มาเลยก็ เป็นปืน เอ็ม เจ็ด นะ เดี๋ยวเราก็มาหาล่าเลย นี่ ไปเจอคนที่มันมีพรหรือว่าพวกที่ใช้แบบของดีๆเนี่ย โดนยิงแป๊บเดียวร่วงเลยแบบเมื่อกี้เลยเนี่ย แล้วก็ต้องระวังครับ เฮ้ยดูดิ นี่ไงวิ่งมาข้างหน้าเรา ในเซิร์ฟนี้ผมบอกเลยว่าเราหาคนง่ายมากอ่ะ แล้วก็เช็คชื่อคำถ้ามันมีชื่อนี่คือแสดงว่าอยู่ใกล้เราอ่ะ เพราะว่า ใน map นี้คือมันนอนไม่ได้นะ ถ้าเจอชื่อนี่คือคนแน่นอนครับแล้วก็รอยิงเลย นี่ มาเดี๋ยวเราจะมาดักบนนี้ครับเดี๋ยวต้องมีคนมาแน่ นี่คือมีชื่อมานะ เฮ้ยดูดิ เจอแล้ว นี่ไงโอ้ยแล้วถือบ้องเลย ถามว่าจะมายัดบ้องใส่เราเลยนะ ดูดิเราได้ฟาร์มมาเลยก็ได้บ้องมา เก็บมาครับนี่ ตอนนี้มีคนเก็บไปแล้วนะ airdrop หายแล้วเฮ้ย นี่ไงแล้วก็ร่วงไป แล้วคือสีทองด้วย บอกแล้วว่าของดีชัวร์ มา เดี๋ยวฟับ นี่มีเศษเหรียญด้วย และของคือตามนี้เลยครับ เป็นของใน airdrop ที่ตกเมื่อกี้นะ นี่แล้วก็ใส่ safe เลย มาวันนี้ผมว่าอะไรก็มาหาเล่นแค่นี้ดีกว่านะ วันนี้เอาจริงก็จะไปลงในเซิร์ฟต้นเกมครับ แต่ว่า วันนี้เซิร์ฟมันไม่เปิดว่ะอุตส่าห์ไปอัพพรมาปะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้เราก็มาหายิงแค่นี้ เวลาก็ให้เจอกันใหม่นะ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน ผมไปก่อนละ